วันนี้ก็เล่นที่โดมนะครับ โดมโรงเรียน โรงเรียนอย่างนี้ โรงเรียนเดชอุดม โรงเรียนเดชอุดมซื่อบ่วิทยาคารบ่โรงเรียนเมืองเดชนะครับ โรงเรียนเดชอุดม <laughs> เมืองเดชต่างหากเนาะสวัสดีครับ อำเภอ อำเภอเดชนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี โจทย์คือโดม เจดให้เสียงก้อง ไมค์ก้องได้ครับ เดี๋ยวเราวางฟังเสียงไมค์ก่อน วางไหนดี วางไว้หน้ามอนิเตอร์ชึบมันนี่เป็น เป็นงานแต่งนะครับ เป็นธีมงานแต่งนะครับ นี่ครับ มีการวางพื้น ปูพื้นจากออร์แกไนครับ เอ๊ะคือสะดุดว่ะระวังเสียงมอนิเตอร์ครับ นี่เอาเฉพาะมอนิเตอร์นะครับ
Check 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 one two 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 two
โอ้โห ขนาดมอนิเตอร์ครับว่าท่านปล่อยเอฟเฟกต์เลยหอนครับ <laughs> กล้องครับกล้อง เราฟัง พี เอ นะครับอ่ะปิดปิด ปิดเอฟเฟกต์ก่อน ฟัง พี เอ ครับ ฟังทั้งเทิงก็ได้ครับ
Check
ฟังเสียงนะครับ มันจะมีเหมือนเอฟเฟกต์
Check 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 one
อ่า ปล่อยเอฟเฟกต์ใส่ครับ
Check check check
เพิ่มขึ้นสองเท่าเลยครับ แต่ว่าแต่ว่าผมผมผ่อนลงแล้วครับ ปกติเสียไว้ไว้ตรงนี้ครับ คือเราจะใส่ให้มัน โอ้ย แสงไฟ ใส่ให้พอแบบมีปลายแตะนิดๆนะครับ
ว่าเขากินเขาเลยหยังเจ้า
นี่ครับ
Check check one two ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เอ่อสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาในงาน สวัสดีครับ check one
โอ้ย แต่ก็ได้เสียงเสียง <laughs> เสียงลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับบ่ต่างกันเลยครับ ใส่กับบ่ใส่ว่าเราปล่อยบ่หลาย ถ้าปล่อยหลายก็คือกวนเลยครับ อ่า การใส่เทคนิคของผมครับ จะใส่นิดๆครับ เพื่อจะบ่ให้มันแห้ง เพราะว่าเราปล่อยเอฟเฟกต์ให้ข้างบนด้วยครับ บนเวทีนี่ครับ ให้ให้นักร้องนำครับ เราจะปล่อยเอฟเฟกต์ให้นักร้องไหนล่ะ นี่ครับไหนล่ะ เส้นนี่ครับ ปล่อยให้นักร้องด้วยครับ เพราะว่าเสียงจะไม่แห้งเกินไป นี่มันยังไม่หอนเลยครับนี่ ยังไม่หอนคือเก่าเลยเห็นไหมก็บ่หอน แต่ว่าเวลาเล่นอีหลีน่ะหอน เพราะว่าคนจะกำหัวไมค์ลองกำดูนะครับกำมันก็ไม่หอน นี่ แบบนี้หอนเลยครับ นี่ ถ้ากำแล้วเอาหัวลงแบบนี้หอนเลยนะครับ เอาทำไมทำไมโอ้ย iPad ตก
ผมโคตรเกลียดแท้
ลืมเอาพี่เอลงนำนี่ครับถ้ากำกำแล้วก็เอาลงแบบนี้หอนนะครับ เห็นไหมครับหอนแน่นอนนะครับ เอ๊ะแต่ถ้าแบบนี้ไม่หอนนะครับ นี่แบบนี้ไม่หอนครับ แต่ถ้ากำเมื่อไหร่นะครับ เห็นไหมครับพอหอนปุ๊บไอ้นี่ก็มาปั๊บเลยครับ มีการทำเกิดขึ้น
นั่นละ สองสิบสาม
เช็คเช็คเช็คอ่าเห็นไหมครับ แล้วก็ทำมอนิเตอร์แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยนะครับ
ใส่เอฟเฟกต์ให้นักร้องนะครับ นี่นิดนึงวันนี้แหละครับ เอาจนเสียงมันไพเราะไปแล้วครับ ส่วนข้างหน้าข้างหน้าแต่ละ เราลดลงนิดนึง ลดลงจากเดิมประมาณนี่ครับ ประมาณ จากจากร้อยเปอร์เซ็นต์ลดลงเหลืออยู่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการใช้
เช็คเช็ค
ฟังพี่เอ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับผม อันนี้ พี เอ ก็ดังนะครับ เช็ค one two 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 two
ปล่อยเอฟเฟกต์สิเบิ้งอ่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
เป็นเองทำเองครับ ทุกอย่างครับ เบื้องทางนั่งที่แหละครับ ไอ้เป็นมาติดตามครับยูทูบเบอร์ครับมาติดตาม
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็ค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 
ไม่มีหอนแล้วนะครับ แต่ถ้าเอาเมื่อไหร่ที่เราเอาหัวไม้ลงมาอย่างนี้ครับหอนแน่นอนครับ เดี๋ยวสิล่องให้เบิ้งครับหลักการจับไม้นะครับ อย่ากำหัวไม้แล้วก็อย่าเอาหัวไม้ลง นี่ครับ โอ้ยมันสิดังวะ <laughs> น้อยเสียว เอ้าคือบ่ดังละ <laughs> บ่บ่กล้าครับบ่กล้าเฮ็ดเมื่อกี้มันดังอยู่เอาพี่เอลงแล้วกำหนึ่งครับกำกำลองห้ามกำเด็ดขาดครับ <laughs> ไม่หอนสองห้ามเอาหัวลงแบบนี้ครับเอาหัวลงเมื่อไหร่คือหอนเมื่อนั้นนะครับ ตอนนี้นะ <laughs> ผมน่าจะเอาเสียงลงมันเลยหมอน
เห็นผีหอนบ่ครับ
อันนี้จะเป็นลายเพลงโอ้โหคลาสสิกเออบ่เอาครับบ่เอาบ่ได้ครับบ่ได้ติดลิขสิทธิ์ครับติดลิขสิทธิ์ <laughs> เพลงติดลิขสิทธิ์ครับบ่เอาครับอ่ะการทำมอนิเตอร์ก็เสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ดนตรีครับตอนนี้
เช็คเช็คเช็คเฮาสี่เจ็ดสร้างดนตรี
เจอกันอีกแล้วครับลำโดมมิวสิกออนทัวร์อุ้ยบอกบอกแล้วว่าให้เอาทอมสามโตว่าเป็นอย่างเราบ่ทันแล้ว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 ยังไงบอกเลยซื้อไม่พอเจ้าเห็ด นี่ครับก็เหลือแต่ในส่วนของดนตรีนะครับ เฮ้อมื้อนี้มือแสกหายไปไสน้อใส่เราอีเส
<laughs>
อ๋อเราเราเราหายตัวได้ครับมือแสกโอเคครับเฮาไปขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนของมอนิเตอร์กับ พี เอ ในในในโดมก็จบลงแล้วครับ ใส่เอฟเฟกต์แค่นิดๆครับ เพื่อบ่ให้มันแห้งแค่นั้นแหละครับ สวัสดีครับ โอ้ย ปิดบ่ได้